สวัสดีจ้ะพี่น้องของปายจ้าคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกหลังจากที่อาต้อยกลับมาจากเมืองไทยเนาะอาต้อยก็ไปเมืองไทยหาอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะพี่สาวอาต้อยได้ป่วยนะอาต้อยบินด่วนจ้ะ คำแรกแหกมันเหมือนกันจ้า อืม เผ็ด ต่อตามใส่บุกเกิดได้บุกหลายเนาะ เมษาว่าตอนแล้วเสียวันที่ยี่สิบหกจ้ะยี่สิบหกเมษา บินไปกับพ่ท่านเพราะว่าบัตรยัง อย่างน้องก็เอิญบัตรที่วีซ่าเขาอยู่ในหันเนี่ยเพื่อนๆเอาต่อเอิญมาถือเนาะแล้วแต่ที่เฮ็ดคลิปอยู่จ้ะ ไปเฮ็ดไว้ถึงสี่เดือนก็สิได้ไหม แต่มันมีความผิดพลาดแล้วต่อสิเฮ็ดคลิปบ่อยเพื่อนๆฟังเนาะ มันผิดพลาดจากทางมาต่อยเองนี่แหละ กดมันออกมาเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ต่อยก็ไปได้บัตรมาแล้ว ได้ซ้ำกับอันพาสปอร์ตเขาเลยจากสิบปี มันก็ซ้ำเขาเอิญก็เอิญบัตรประชาชนหน่อยเนาะหรือบัตร เดี๋ยวเมืองไทยน้องพุ่นมันเอิญ เอ่ออย่างเนาะ พาสปอร์ตน้อยพาสปอร์ตน้อยแม่นล่ะ ตอนเราต่อยเช็คอินน้องผู้ชายเพิ่นถามหาอันว่ามีพาสปอร์ตหน่อยบ่นะ พออยู่นี่อาต่อยก็ใส่แทนพาสปอร์ต เราต่อยไปต่อล่วงหน้าไว้ ก่อนที่สิเบิดอายุประมาณ เกือบครึ่งปี <laughs> เราต่อยไปต่อไว้พร้อมกับพาสปอร์ตอาต่อย ตอนที่อาต่อยไปเมืองไทยเดือนที่แล้วนะ เดือนมีนา มันยังบ่เบิดอายุ มันเพิ่งจะมาเบิดอายุเดือนนี้ อาต่อยก็เลยบ่ได้บินไปอันเผาพี่สาวอาต่อย ก็ยังดีเนาะเพื่อนเนาะมีโอกาสได้ไปดูแลเรา ไปอยู่โรงพยาบาลศิริราช ออกมาอยู่บ้านได้สองอาทิตย์เพื่อน ก็เข้าโรงพยาบาลอีกตอนแรกจะไปศิริราชนั่นแหละศิริราช <laughs> ว่าลิ้นพัน มันมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด วันที่หกเมษายนพี่ก็เอาเข้าศิริราชไปบ่ทันเพราะรถพยาบาลที่มารับ รถพยาบาลมันบอกว่า บ่ถึง พอเราหายใจเหนื่อย เขาป่วยเป็นโรคตับแข็งเหมือนเพื่อนแล้วก็มี โรคแทรกซ้อนเยอะ จริงวันที่สามสิบที่ผ่านมา สามสิบเมษายนหมอสินัดไป แล้วก็เอิ้น เอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจเลือดบ่แล้วก็สินัดคุย เกี่ยวกับ มันนัดคุย นัดคิว เปลี่ยนทับเปลี่ยนเอ่อเนี่ย เปลี่ยนตับมานะ ปลูกถ่ายตับแม่เหรอตายขึ้นออกกับปลูกถ่ายตับใหม่ แต่บ่ฮอดตำก็เสียก่อน เราแข็งแรงทุกอย่างเด้ กินข้าวได้เอาแต่กับข้าวให้กินเนาะแต่ก็มันแรงเฮ็ดเอง รู้เรื่องเบิด บ่มีอาการเจ็บปวดเหมือนแต่ถ้า น้ำในท้องหลังจากที่กลับลงจากโรงพยาบาลศิริราชแล้วเนาะ ก็บ่หลายขึ้นบ่ต้องไปเจาะ จนติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วจ้ะแล้วมีไข้ส่งโรงพยาบาลบางละมุง น้ำท่วมปอดน้ำ โรคไตโรคหยังก็แทรกเข้ามาเพื่อน เราบ่ได้ดื่มเหล้าเด้เราบ่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เลย หมอศิริราชวินิจฉัยว่าเราเป็นโรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองเหมือนเพื่อนโรคนี้มีเด้ บางคนก็เป็นกับผิวเนาะเป็นกับผิวหนังบางคนก็เป็นภายใน คุณฮอดเล่าเหมือนเพื่อน ได้คุยได้เล่นนำกันแค่สองอาทิตย์ ทางบ้านอาต้อยแล้วก็ทำใจไปทุกคนเลยล่ะเพื่อนๆแต่ว่ามัน มันจะเป่าอย่างดอกว่าเราก็เศร้า ทำใจไว้กันแล้วแต่ว่า <coughs> เราก็ยังมีความหวังเพื่อนๆเนาะ อาต้อยก็ กลับมาเอาต่อมาได้บัตรอันนี้แล้วอาต้อยก็ ถือเรียทั้งนี้ อาต้อยกลับไปอยู่เมืองไทยครึ่งปีไปดูแลเราเราก่อนน่ะนะ ลูกสาวเพิ่นจะได้เฮ็ดงานเต็มที่แต่ว่าเพิ่นคือถ่ายบ่ไหวเพิ่นเหนื่อยเพิ่น เพราะว่ามันโรคนี่มัน ทำใจเนี่ยพอเราเป็นเราเหนื่อยหายใจบ่ออกอยู่บ้านอาต้อยก็มีถังออกซิเจนเนาะ ถ้าเราเหนื่อยก็ต้องใส่อันนี้ซอยหายใจ บ่ได้มีพี่มีน้องเนาะเพื่อนๆดูแลกันไปเด้อยาม ยังมีลมหายใจอยู่ ยามสุขภาพแข็งแรงก็ดูแลกันไป เจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลกันไปเพื่อน เพราะตอนมีพี่นี่พี่สาวคนนี้แหละ จะมีอย่างก็ตอนที่ข้อปรึกษาเรา ปรับทุกข์มันตลอดสองกันพี่น้อง ตั้งแต่หัวเราไปสบายแล้วนั่นเพื่อนเนาะเราบ่ต้องมาเหนื่อย มันทำใจลำบากแหละ เพราะว่าหาปีก่อนต่อยกับเสียพี่สาวไปคนหนึ่งล่ะ อืมแตงกวาแซ่บ ใส่ข้าวปุ้นมาหน่อย เดี๋ยวอีกสองเดือนครึ่งอาต้อยก็ไปเมืองไทยอีก ทำบุญร้อยวันแล้ว อาต้อยไว้ทุกข์กับพี่สาวได้เพื่อนๆแต่ว่า เอาเสือไปซักเบิด ตัวสีดำ เหมือนอาต้อยใส่เป็นริบบิ้นโบติดไว้ในเสื้อในเอา ริบบิ้นโบดำนะนะ อืมมะเขือเทศหวานหวาน ต่อยมักกินตำแตงใส่กะปิจ้ะตำหมักถั่วคือกัน มันนัว อืม เพื่อนๆ เพชรเอาต่อยบ่ไหว คลิปนี้เอาต่อยก็ขอบคุณทุกคนทุกคนนะแต่ที่มารับชมคลิปนี้เนาะเอ้ยพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ถ้าเอาต่อย พูดสิ่งที่บ่สมควรพูดหรือว่าขาดตกบกพร่องประการใดก็เอาต่อยขอโทษไว้นำเด้อจ้ะเพื่อนๆเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆจ้าสวัสดีจ้า